ตอนนี้1 ทุ่ม กว่าแล้วเรายังหลกกล้ามัดกล้าอยู่ สู้ๆอาทิตย์
จ้า
เราใช้สปอตไลท์นะจ๊ะนี่ทำนาสปอตไลท์ทำนา มัดกล้าเป็นคนเดียวคนอื่นมัดไม่เป็นโอ้ยตายตาย แต่ให้อาทิตย์มัดอย่างเดียวหรอวะไม่ให้ทำอย่างอื่น นี่วิธีมัดกล้าของอาทิตย์นี่ตบอย่างสวยงามมัด นี่นั่น
มันเป็นมัดน้อย
คล่องมากคล่องมาก กล้าของเราวันนี้ก็มีสั้นบ้างมียาวบ้างค่ะเข้ากันไป วันนี้ได้กี่ประมาณกี่มัดนะปตทถอน
ตัวนู้น17บ่
17บ่
อันนี้อีก
7 18 19 20ได้อยู่30มัดวันนี้อ่ะ วันละนิดวันละหน่อย นี่ฟังเสียงธรรมชาติเสียงกบ อันโน้นก็ทางเถียงนาตอนนี้กำลังจะเตรียมอาหารวันนี้ทำอะไรเนาะวันนี้เขาได้น้องงัวมาบ่ ต้มน้องงัวบ่วันนี้ แต่เราไม่กินเนื้อเดี๋ยวเราจะหาอาหารกินของเรา อันนี้เราถอนเสร็จ อันนี้หลอดกาแฟตัวน้อยๆเป็นคนถอนแล้วก็เรียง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 ไว้ เดี๋ยวให้อาทิตย์มามัดนี่เดี๋ยวได้เยอะได้เยอะ
เก่งเก่งเก่ง
โอ้สุดยอดสุดยอด อาทิตย์ก็สู้ขนาดเลยไหนจะกลางวันทำงาน ตกเย็นมาต้องมาทำนาโอ้ย
คนจะรวย
คนสีโรยไปนาเนาะอันจังแม่นขยันเนาะเสียเงินไปเก็บทางเลยเนาะ โรยแท้จะแม่นคนขยัน
คนจะรวยคนจะรวย
คนจะรวยคนจะรวย
ทำงานสัก
สักเท่าไหร่
นอนสัก7 ชั่วโมงพอ
พอเนาะไม่ต้อง8 ชั่วโมงหรอกเนาะไม่ครบไม่ครบคงไม่เป็นไรเนาะแค่ชั่วโมงเดียวเองเนาะ
<laughs>
สู้
นอน7 ชั่วโมงพอที่เหลือทำงานพัก
งานบ้านงานเรือนงานธุรกิจทำนาโอ้เอาทุกอย่าง รวยแล้วอันนี้นะ ไม่ความจนไม่มาเยือนหรอกกับกลุ่มคนขยันนะมีแต่จะรวยรวยรวยโอเค วันนี้มัดก้านี่หมดก็พอละวันนี้ วันพรุ่งนี้ค่อยมาต่อพรุ่งนี้คงจะเป็นดำนาเนาะอาทิตย์เนาะ พรุ่งนี้ดำนาวันนี้หลกก้าไว้ โอเค